บองบองจูเนียร์ปล่อยให้ตำรวจจับกุมตัวดูเตอร์เต้คาสนามบินที่กรุงมะนิลา ดูเตอร์เต้ตอนนี้ถูกคุมขังที่ศาลอาญาระหว่างประเทศศาล ICC แล้วก็คือจบนะฮะดูเตอร์เต้จบละหลังจากถูกกุมตามนโยบายหมายจับของศาล ICC ศาล ICC ไม่ใช่ศาลที่คุณจะไปแบบว่าความสู้แล้วก็ชนะได้โดยง่ายนะฮะมาตรฐานในการออกหมายจับของศาล ICC จากกรุงเฮกค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นผมจะสรุปต่อผมขอใช้คำว่าถ้าคุณพลาดในวิธีการสู้โดยที่คุณยอมให้ตัวคุณไปขึ้นศาล ICC เนี่ยแล้วคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสชนะเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าคุณไม่รู้เรื่องดูเตอร์เต้ไม่ได้พลาดเพราะดูเตอร์เต้ถอนตัวฟิลิปปินส์ออกจากศาล ICC แล้ว แต่บองบองเนี่ยดันยอมให้ศาล ICC ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศของตนเอง ซึ่งไม่ควรจะทำวันหนึ่งบองบองก็จะเจอแบบนี้ ถ้าตัวเองพลาดในด้านนโยบาย ก็แบบที่อเมริกาเขาต้องมาออกกฎข้อบังคับไม่ยอมรับศาล ICC ไงเพราะว่าเขารู้ว่าศาล ICC อ่ะไม่สนแล้วไงเป็นศาลซึ่งไม่ยอมขึ้นกับสหรัฐแล้วไงหมายจับเนทันยาฮูก็มีหมายจับปูตินก็มีคราวนี้ผู้นำประเทศต่างๆเหล่านี้เขาจะห่วยพอยอมให้ตนเองโดนจับไหมไม่ มันเป็นความใฝ่ฝันของกระบวนการยุติธรรมที่กรุงเฮงนั่นแหละว่าจะเอาผู้นำระดับตัวท็อปของโลกขึ้นศาลให้ได้ มันเป็นกิเลสตัณหาทางอุดมการณ์ที่เขาจะเอาให้ได้ เขาคงอยากได้ทรัมป์ด้วยแหละแต่ว่าก็มีแค่ประเทศซึ่งชอบหาเรื่องกันเองแหละผมพูดจริงนะการเมืองฟิลิปปินส์และการเมืองเกาหลีใต้จะเหมือนกันมากในเรื่องนี้ แล้วมันไม่ใช่ว่าแต่ละคนพวกนี้ไม่สมควรโดนหาเรื่องนะแต่ละคนเนี่ยนะฮะที่เป็นอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ซึ่งมีคดีความที่โดน Corruption Investigation Office สืบสวนสอบสวน หรือแม้กระทั่งคนอย่างดูเตอร์เต้หรือมาโกสหรืออะไรพวกนี้มีแผลทั้งนั้น แต่การที่มีแผลที่เคยบริหารประเทศแล้วไม่ได้ดีอะไรเนี่ยนะฮะหรือดีบ้างแต่ว่ามีเหยื่อด้วยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปจบที่ศาลโลกแล้วก็ถูกคุมขังในเรือนจำในชานเมืองของเฮกนะฮะคือถ้าเอามาตรฐานนั้นเนี่ยนะฮะคุณจะได้ Head of State ของหลายประเทศติดคุกติดตารางกันเพียบ ซึ่งผมโอเคนะ แต่เอาให้หมดนะ เอาให้หมดเลย คุณล้มระบบของโลกไปเลย ล้มระบอบโลกไปเลย ระบอบ nation state เนี่ยคุณเอาหมด งั้นสำหรับผมถ้าเฮกจะขังดูเตอร์เต้คุณขังปูตินด้วย คุณขังเนทันยาฮูด้วย คุณขังโอมาบาเชียด้วย คุณขังมินอองไลน์ด้วย คือในที่สุดเนี่ยเหยื่อของศาล ICC คือประเทศซึ่งชอบเล่นการเมืองกันเอง แล้วก็ปล่อยให้ศาล ICC มาละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศ ผมการันตีถ้าเกิดคุณไปถามประชาชนซึ่งเขาชุมนุมต่อต้านยุนซอกยอนเขาก็บอกว่าศาล ICC เอายุนซอกยอนไปเลย มันไม่ work ครับ แต่ว่ามัน work ถ้าเกิดเป็นรูปแบบการปกครองแบบเผด็จการของโลก เช่นเดียวกับในภาพยนตร์ Equilibrium Equilibrium เนี่ยนะชอนเพรสตัน Equilibrium ที่มีบาทหลวงซึ่งเป็น UFC ปกครองโลก แล้วคริสเตียนเบลเล่นเป็นพระเอกต่อสู้กับกลไกรัฐเผด็จการ ทั้งที่คริสเตียนเบลเคยดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในนักรบคนสำคัญของระบอบ ถ้าปกครองโลกด้วยระบบเผด็จการเช่นนั้น ที่เป็นเผด็จการเทคโนโลยี และรูปแบบในการแจกจ่ายสารเสพติด ซึ่งเป็นยาแบบที่บังคับให้ทุกคนเสพแล้วกดความรู้สึกตนเองให้มีกิเลสตัณหาและความเป็นมนุษย์น้อยลงเนี่ยพูดง่ายๆคุณ subjugate พลเมืองนะให้ไม่มีความรู้สึกแล้วจะได้เชื่องและปกครองง่าย และเสร็จแล้วคุณทำอย่างนี้ทั้งโลก แล้วเป็นรัฐเผด็จการรัฐเดียวทั่วโลก และเสร็จแล้วคุณมีเทคโนโลยี ซึ่งหล่อหลอมแล้วก็ล้างสมองให้คนเติบโตขึ้นมา แล้วก็เป็นพลเมืองที่เชื่องได้ ผมโอเค ถ้าอย่างนั้นก็คือคุณก็ล้างระบบของโลกไปเลย แล้วคุณก็จับผู้นำของแต่ละประเทศในระบบ nation state ซึ่งเรามีอยู่เนี่ยที่เร็วๆชั่วๆซึ่งมีอยู่หลายคนเนี่ยก็จับไปติดคุกกันหมดดี ผมเอาด้วย แต่ว่าทุกวันนี้ศาล ICC ก็กลายมาเป็นนกลไกที่เฉพาะประเทศซึ่งชอบเล่นการเมืองกันเองแบบไม่รู้จักจบอ่ะ ก็เฉพาะประเทศแบบนั้นที่จะเป็นเหยื่อเนี่ยซูดานเนี่ยรัฐประหารกันไปมาในที่สุด แม่ทัพนายกองก็โดนหมด ฟิลิปปินส์การเมืองก็รุนแรงมาก ยิงเงินตรึมนะฮะในระดับท้องถิ่น กลายเป็นว่าประเทศไหนการเมืองรุนแรงก็เล่นกันโดยที่ใช้ศาล ICC เข้ามา ส่วนประเทศไหนซึ่งมี Head of State ซึ่งมีปัญหาจริงศาล ICC ก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้ เพราะว่าตำรวจขึ้นกับ Head of State นั้น